สวัสดียามแลงวันอังคารครับ อังคารเด้อเนาะมัน
ใช่ครับ วันอังคาร
อังคารที่ 21 มกราคม 2568 ครับ มาเทสว่าวครับ ว่าวของน้องกรครับ จับเบิ่งด้วยน้องกร งามบ่
งามครับ งามแฮง
ติดกาบแล้วมื้อนี้
ลายธงชาติพร้อม
ลายธงชาติอย่างงามครับ 150 เซนติเมตร ลมบ่มีนะครับ อยากเทส ลองเบิ่ง จะขึ้นตรงบ่ เทสถ่าลม น้ำหนักเบา
ไม่ต้องหาง ก็กลายเป็นอีกุ่นไปเลย
ใส่หางก่อน บ่มีลม
บ่ อย่าเป็นอีกุ่น อีกุ่นนะต้องมีลม
เดี๋ยวเฮาสิประกอบหางซะก่อน จั่งไปแล่น ลองเบิ่ง
อันนี้เอารถหรูหรามา
หาง
เราต่อแล้วเราก็เดินไป
หางพูดละ
มาต่อก่อน
สนามเก่า สนามเดิม แต่ลมนิ่งเลย ลมบ่มี
ไม่มีเลย ลมบนก็น่าจะไม่มี
เทสลองเบิ่งจักรอบสองรอบ เพื่อความ
ก็น่าจะมีน้อย หรืออาจจะไม่มีเลยแหละลมบน
ลมบนน่าจะไม่มีแล้ว
มื้อแลงก็น่าจะมีอยู่หรอกมั้ง
มื้อแลงก็บ่มี มื้อแลง อีกหลายมื้ออยู่ พุ้นละ เกือบวันเสาร์อาทิตย์
บ่แม่นกุมภาพุ้นว่า เพิ่นว่าลมมาอีกตัว
นะครับ ประกอบหางก่อน ครับ ประกอบหางเรียบร้อยครับ ครับ ให้น้องกรถือว่าวไป ถูกเข้าเรียบร้อย
ไป
ได้ ไปจุดสตาร์ท อันนี้ก็ 4 โมงแลง ลมกับจะมีหากบ่มี เทสเบิ่งซื่อพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิขึ้นบ่ เทสแรก เทสแรก พุ้นละ ไปหม่องครับ สอดไฟพุ้นละ
เทสแรกของลำนี้
เจ้าลายธงชาติ
ถ้าขึ้นคือตัวตึง
ถ้าขึ้นคือตัวตึงเลยเหรอเนี่ย เจ้าลายธงชาติจะตัวตึงไหมครับ ไปแล้วครับ ให้น้องกรย่างไปพุ้น แต่ผมจะเป็นคนแล่นให้ ลมกับพอพีวี คอยแฮง ลุ้นกันครับ เทคแรกครับ สิผ่านบ่ ผมตั้งกล้อง ตากล้องก็บ่ได้เอามาครับ หาหม่องวางกัน ขึ้นบ่พี่น้อง เอาดีๆ
ผมกล้ารับรองด้วยตัวเองเลยนะ
อ่ะ
ถ้ามันมีลมมากกว่านี้เนี่ย
ขึ้นแน่ป่ะ
ขึ้นดีแน่นอน
แต่ว่าผ่าน
อะไรนะ
อยู่ แต่ว่ามีลม
อะไร เมื่อกี้พ่อสาวลงบ่ มันไม่มีลม
ไม่มีลม
ไม่มีลม พ่อรู้ไหมมันต้องแค่หมุนเพราะว่ามันในนี่มัน
เชือกติดป่ะ
แบบผมเอาข้ามไปอย่างนี้
เอาลอดใต้ป่ะ
เชือกมันก็อย่างนี้พอปล่อยขึ้นไปเชือกมันก็หมุนแล้วมันก็ไปติดกับไม้
เอาลอดใต้เชือก
ใช่
เออ
ไม่ขึ้นนั่นแหละ
เอาลอดสายลวดป่ะ
ถอดเข้าก่อน
ถอดเข้าเก็บว่าว
เก็บเข้า
เดี๋ยว รอลมมา ได้จวดแน่
เอาไปสู้ไอ้ตำรวจเอาไปสู้ไอ้ออด
<laughs> ของชาติตัวใหม่150งามอยู่กระทัดรัดดี ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เทสวาว ลายธงชาติ150ของน้องกรนะครับ ทำเสร็จใหม่ๆอยากแลน อยากเทศ เรื่องของเชือก เดี๋ยวพ่อจะกู้เชือกกันไป
โอเค เอาลูกชุบไปขนใหม่เลย ลูกชุบไปขนใหม่
เอารถสุกใส่ไม้ใส่ฟืนนำ
ฮะ
เอาว่าไปไว้ห่ม
ปล่อยไว้นี่มั้ง
แล้วก็จะเอาคำมาอยู่ ขนฟืนใส่รถก่อน
เอาฟืนใส่รถแล้วก็มารับพวกนี้ แล้วผมเอาฟืนไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวมา
โอเคพัด เก็บเชือกกัน ไปครับ ถือว่าโอเคครับ